ตัว
ครับกราบสวัสดีครับท่านผู้ชม
เสือน้อยไปหลง
วันนี้พอเที่ยงเดินทางมาหาป้าพูดแล้วก็ต้องมาสอบถามกับป้าอ๋อยฝันแม่นครับผม ป้าอ๋อยนี่ลาธิบายหลายคนหลายท่านว่าเรา ผัวเราเป็นคู่ ครับผมบ่แม่นคู่ครับผอ <laughs> ผอหมู่เพิ่นนั่นได้หมู่เป็นผอเป็นคู่นะครับท่านผู้ชมเพิ่นก็เป็นชาวบ้านเฮานี่ล่ะแต่ว่าเพิ่นน่ะมีเพื่อนฝูงเป็นครูบาอาจารย์ แล้วป้าอ๋อยนี่ล่ะเป็นคนที่ว่าฝันแม่นๆนั่นครับท่านผู้ชมที่ว่าฝันเห็นหมู่คู่ยามใด มักจะออก35ถ้าเห็นผอนี่เป็นหยังของป้าอ๋อย
75
เป็น75จะมีอยู่3คนนะครับอีกคู่อีกคนหนึ่งจะเป็น25ครับผมมื้อนี้ก็จะมาฟังความฝันจากป้าอ๋อยเนาะครับเนาะว่าป้าอ๋อยฝันดีฝันดีนี่ฝันได้เลขตัวใดๆไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่องเนี่ยครับผมกราบสวัสดีครับสวัสดีครับป้า ว่าให้ฟังแน่มื้อนั้นยังพอได้จูใจอยู่เอาโอ้ยลืมไม่
อ๋อ โอ้ย
บอกให้ฟังแน่ ถ่ายกินตำหงน้ำกันเด้ออย่าหนีเด้อ บอก
ไปไสบ่ได้ไปไส
แม่ไพ่ครับผม ฝันว่าจังไดป้า
โอ้ยกับ ก็ขึ้นมักอันเก้านึงละล่ะฝันตั้งแต่มื้อนั้นละล่ะก็ฝันเห็นกบตัวหนึ่งนั่นล่ะก็เลยมักอยู่บ่เซา
โอ
ฝัน้เห็นกบตัวหนึ่งนั่น ก็เลยมักอยู่บ่เซา จังไดจังไดก็ คิดว่าต้องมาเก้าหนึ่ง
มักเป็นบ่
มักแห้งเก้าหนึ่ง
แต่ว่าหลังจากที่ฝันว่ากบเต้นมื้อนั้นล่ะป้าอ๋อยว่าสิไปคุบน่ะแม่นบ่ว่าสิไปจับน่ะแม่นบ่
จ้า จ้าว่าสิไปคุบว่าสิไปจับ
กบตัวเดียว
ก็เลยขึ้นมักอยู่บ่เซา บัดนี้ก็มาฝันก็ฝันว่า ได้ของมีคนเอาของมาให้ได้ข้าวสาร
นั่น
ได้ข้าวเต็มรถสุก
นั่นเห็นบ่ท่านผู้ชมผู้ใดฝันเห็นเลขตัวนี้มักจะได้สิ่งได้ของอีหลีได้ครับ
จังไดจังคนขึ้นรถสุกเต็มรถสุก ข้าวสาร
ครับ
กดว่าไป
มีแต่ข่าวสารไอ้ต้อย
มีแต่ข้าวสาร คิดว่าสิไปบ้านโนนดูนล่ะ ไปพ้อพวกแม่ค้าขายของหลายหลายว่าสิไปซื้อของนำเพิ่น ก็เลยจังไดจังไปได้แต่ข้าวสาร ขนขึ้นจะว่าเต็มรถสุก
รู้จักผู้เอาให้บ่
บ่ฮู้แต่ว่าคิดอันมันขนขึ้นเองเจ้าของนะ
โอ้
มันได้ข้าวสารว่าซั่นเถาะได้หลาย
แต่ว่าในความรู้สึกคล้ายๆว่ามีคนเอาให้บางสิเนาะเฮากับคนขึ้นใส่รถจังซี่เนาะ
จ้ะ ขนขึ้นใส่รถหลายหลายได้เต็มรถสุกตั้งแต่มื้อพุ่น
อุ้ย เข้าแล้วครับท่านผู้ชม
ก็เลยคิดจังไดก็เข้าแท้คิดว่า91ก็ลองไว้นำแหน่19นำแหน่บ่เทื่อมันมา 19 เออ
เอาก็กลับพร้อมมันซะเนาะ
มักหลาย
<laughs> ไปแล้วก็ต้องกลับนำซั่นตัว
มักหลายหลายเลขคุ้มนี่
<laughs>
คิดว่าจังไดก็ออกแน่นอน
มั่นใจเนาะ
จ้ะ
เพราะว่าได้เข้านี่ก็ถือว่าตัวเลขเข้าแล้วเนาะป้าเนาะ
ได้เข้าตัวเลขเข้าคิดว่า
โอ
มักหลายซื้อไว้แล้ว
้
เพราะว่ามักหลายเลขคุ้มนี่
โอ้
กบตัวหนึ่งก็สิเป็น91ตัวเนาะ
ครับ
แม่น
หลังจากมือ
กบกับเก่า
หลังจากมือใหม่มากก็จังว่าได้เข้าเต็มรถสุก
โอ้
ครับ
เออ
แน่นอนแน่นอน
แม่นแม่นแม่นครับท่านผู้ชม
คุณป้า พระเทืองเพิ่นมีสามบ่สามตัวบ่ ถามเพิ่นเบิ่งแหน่
สามนี่
มีสามตัวบ่
สามตัวนี่บ่ได้
บ่ได้
บ่ได้
โอ
ได้แค่สองตั้ว
ได้แต่สองตัวเด้อครับท่าน
ได้แค่สองตัว
อ้าว
ผู้ชมเด้อ
สองตัวมันเข้าก็ถือว่าดีเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
แล้ววันนี้ บ่ฝันเกี่ยวกับคู่อีกบ่งวดนี้
บ่ฝัน
เอ
ฝันตั้งแต่มื้อนั้นล่ะ
อก็แปลกอยู่เนาะคันมื้อสิมา35ก็ฝันเห็นอีหลีเนาะ
ฝันเห็นนี่บ่ฝันเห็นสองเทื่อ
ก็แสดงว่ามันบ่แม่นเลขของคู่
แสดงว่าบ่แม่น หรือสิแม่นก็บ่ฮู้แต่ว่าคิดว่าบ่แม่นดอกมันบ่ฝันซ้ำบ่
บ่ฝันซ้ำ มันมาซ้ำตัวนี้เนาะฝันว่าได้สิ่งได้ของนี่เนาะ
นั่นล่ะ มักตัวนี้ล่ะ
แต่ว่ามื้อนั้นได้ยินป้าอ๋อยฝันว่าเห็นครูอยู่แต่ว่าหันครูบ่แม่นหมู่เป็นครูกับนักเรียนเนาะ
ครู ครูกับนักเรียน
แต่ว่ามันก็คือว่าล่ะครับมันอาจจะมีทั้งล่างทั้งบนจังซี่ก็ได้ครับผมก็พิจารณาเบิ่งแต่ว่าป้าอ๋อยตีให้
จ้ะ คันแม่นฝันบ่ตัวก็สิมา15ตัวนั้นอันที่ว่าฝันเห็นครู
อ๋อคัน เพราะว่าครูเฮาบ่รู้จักว่าซั่นซะ
ครูเฮาบ่ฮู้จักเด็กน้อยนักเรียนหลายครูก็หลาย
อืมครับครับ
คันแม่นนั่นก็สิมา 15อีกคุ้มที่สอง
เดี๋ยวเบาแอมเราสิ
อืม
15
จักสิเป็นบนเป็นล่างก็บ่ฮู้
เนาะ
ตัวนี้
ก็
กันไว้เนาะ
ได้ส่ำนี้ล่ะสองคุ้มนี่ล่ะเลข
อืมครับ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 
ก็เป็นเรื่องธรรมดาครับเป็นเรื่องธรรมดา
แต่ว่าไอ้เรื่องมักนั้นมัก91แน่นอน
โอ้มักเก่าหนึ่งแห้ง
มัก91แฮง
มักหลายกว่า15เนาะ
มักหลายกว่า15 งวดนี้
ครับ
9191เด้อครับท่านผู้ชม ซึ่งคุณป้าอ้อยเพิ่นก็มักเลขตัวนี้แห้งเพิ่นว่าเพิ่นก็จะไปซื้อลอตเตอรี่นักได้จักใบล่ะครับคุณแม่
โอ้ยได้สองใบบ่
ได้สองใบแล้วเนาะครับเนาะ
จ้า
ครับ
ก็ซื้อเลขนั้นไว้อีกหวยใต้ดินไว้อีก
มันหายากครับท่านผู้ชม
ซื้อแล้วเรียบร้อย
โอ
เลข 91นี่หา
้
ซื้อ 91บ่ได้กลับ
ยากเว้าตามตรงช่วงนี้
อืม
ซื้อเลข91บ่ได้กลับ
ครับ
ว่าอย่าเฮ็ดจังซั่นเด้ออย่าเฮ็ดจังซั่นเด้อกลับจักเล็กจักน้อยหน่อยเด้อ
<laughs>
<coughs> ให้กลับไว้จักเล็กจักน้อย
กลับก็สิกลับอยู่ดอกมือหลังก่อนมันบ่ทันได้ฮอดมือมัน
ครับ
เงินบ่ทันมีซื้ออยู่
ครับ
เงินก็น้อยๆ
อืม เดี๋ยวก็สิมีโชคอยู่ดอกคุณแม่
ฝัน
สาธุให้มันมีแน่
ลอตเตอรี่เนาะ ลอตเตอรี่ก็ 12ล้านเพิ่นได้สองใบเนาะพอเที่ยงเนาะ
ว้าย
ให้มันมีแน่มันแห่งฝันฝันคักเหลือหาย
บ่ว่าแล้วเนาะถือใบเดียวก็เอาแล้วล่ะ
ครับ <laughs>
เพราะว่าน้ำฝันคักๆนี่มันหลายงวดมาเลยเด้
แต่
ก็สิจะให้เจ้าของนี่
ว่าดวงเฮาบ่ได้มีเนาะป้าอ๋อยเนาะ
เนาะบ่ทันได้มี
แม่นเพราะงวดที่ผ่านมาป้าอ๋อยก็จม35
มื้อ
35ไผถามก็35 35คู่ผู้นี้35แน่นอนว่าซั่น
โอ้
ไปเว้านำไผก็ว่า 35แต่เวลาหวยออกแล้วบ่ได้จักบาทว่ามันมีแต่เงินเลยครับท่านผู้ชม
โอ้โอ้โอ้
งวดมือออก935ก็ฝันคักคักฝันเห็นคู่
เนาะ
ฝันเห็นคู่ผู้เก่านั่นล่ะ
ครับ
มันก็สำคัญอยู่เนาะ
ว่า ก็ว่าจังได๋ก็เลขหามาแน่นอนมื้อนี้ฝันเห็นคู่ผู้เก่าว่ะมาอีหลี35มื้อนั้น
ก็สำคัญอยู่ด้วยครับท่านผู้ชมคันจะออก35จะฝันเห็นครูผู้นั้นโลด
เออ อันฝันเห็นครูผู้นั้นโลดคันออก35
มันก็เป็นเรื่องแปลกอยู่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะอันนี้พอเที่ยงกามาติดตามให้แค่เป็นแนวทาง
แล้วก็หลายเทื่ออีกนำ
อ๋อ
หลายเทื่อ7เทื่อ8เทื่อคันฝันเห็นครูก็ออกทุกเที่ยว
ครับ
ครับ
เออ <laughs>
อย่างงวดนี้แต่ต้นวีคที่พอเที่ยงมาติดตามความฝันของป้าอ๋อยเนาะเพิ่นก็ฝันว่ากบเต้นมา กบตัวหนึ่งบักใหญ่ว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นสิไปคูบแต่ว่าได้คูบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ขึ้นมักอยู่ดอกว่าเป็น 91
บ่ทันได้ครบมันรู้เมื่อก่อน
91บัดนี้พ่อมี91มื้อที่2มาพอเที่ยงมาถามอีกเพิ่นว่าฝันเห็นนักเรียนกับครูแต่ว่าครูกลุ่มนี้เป็นครูสอนในโรงเรียนที่ป้าอ๋อยบ่ฮู้จัก เพิ่นก็เลยตีให้ครูก็5เด็กน้อยหลายก็เป็น1ก็เลยตีให้เป็น15กับ91บัดนี้บัดคืนสุดท้ายล่าสุดนี่โค้งสุดท้ายนี่ที่พอเที่ยงมาติดตามมื้อนี้ ก็ปล่อยฝันว่าได้เข้าบัดนี้ ได้ข้าวสารบักหลายหนึ่ง
ได้ข้าว ได้ข้าวเต็มรถสุก
ก็ถือว่าตัวเลขมันจะเข้าอีหลีเด้ครับท่านผู้ชม
เออ
อืมครับ
ได้ข้าวเต็มรถสุก
ลองคิดเบิ่งเนาะ ฝันว่าได้เข้าวะนี่หรือว่าบางคนนี่ได้กินข้าวกินน้ำนี่สิก็ถือว่าตัวเลข ที่ได้มาจะเข้า เพราะเที่ยงก็คิดว่าน่าจะเข้าอีหลีครับ
ได้ข้าวได้สิ่งได้ของมันก็น่าจะเข้าอีหลี
เนาะป้าเนาะ
เพราะว่ามันได้สิ่งได้ของมันได้ข้าวสาร
ครับ
ขนขึ้นขนขึ้นเต็มรถสุก
ครับ
พอเที่ยงก็มั่นใจนำป้าอ๋อย
บ่เคยได้หลาย จังว่าติ ขนขึ้นรถสุกเต็มรถสุก เออ
เลขป้าอ๋อยก็บ่หลายดอกครับมี91กับ15เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
มีจ้ามีส่ำนั้นล่ะ
อืมครับ
9115
จ้า
เก้าหนึ่งมักแห้ง
มีเลขแค่2 ชุด
ครับ
ก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเอาเองครับผมท่านผู้ชมเนาะ พอเที่ยงก็มาติดตามให้เพราะว่าโค้งสุดท้ายนี่มันบ่แน่ครับบางครั้งป้าอ๋อยเพิ่นอาจจะฝันจังซี่ล่ะครับเคยฝันได้ตัวเลขมาแล้วแต่ว่ามาฝันที่หลังมาฝันว่าได้สิ่งได้ของนี่มันก็เป็นการตอกย้ำจังซี่นะครับท่านผู้ชมพอเที่ยงก็เลยต้องมาติดตามอีกครั้งหนึงเป็นโค้งสุดท้ายก่อนที่จะ
มื้อนั้นซื้อใหม่บ่
หวยจะออกเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็มั่นใจนะป้าอ๋อยคือกันครับ9115ไผมักกระจัดขัดก็ให้ผ่านเด้อครับท่านผู้ชมพอเที่ยงเองก็มาติดตามให้แค่เป็นแนวทางครับผมเนาะครับผมสุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณทุกท่าน
จ้า
ที่เข้ามาชมในช่อง สตาร์ดา Channel หรือว่าไอสตาร์ Channel เนาะครับเนาะที่ขาดบ่ได้ก็ขอขอบคุณป้าอ๋อยที่ให้ความฝันดีๆตัวเอง
สวัสดีค่
ขอบคุณครับคุณป้า
ได้ไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่อง
ค่
ขอบคุณ
ครับผม
ะ
ครับขอบคุณครับที่เปิดโอกาสให้เบาแอมมาตรงมาสัมภาษณ์ครับ
เอา มักกระจัด
แล้วเบาแอมก็สิสรุปตัวเลขนะครับเด้อ สรุปตัวเลขให้ท่านผู้ชมเบิ่งครับ
มักกระจัดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะขัดกะ ให้เบิ่งความสนุกสนานครับผมมีเลขแค่2ชุดเองครับก็คือ91กับ15เป็นของป้าอ๋อยแล้วก็มั่นใจแห้งว่ามักแห้งหลายคือ 91ครับมักแห้งคือ91เนาะ
มักหลาย มักเป็นเลขล่างละหลายกว่า
ครับ สุดท้ายนี่พอเที่ยงก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามในช่องสตาร์ดา channel หรือว่าไอสตาร์ channel เนาะครับเนาะก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความโชคดีเด้อครับ โชคดีต้อนรับปีใหม่ โชคดีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะขอให้ทุกท่านร่ำรวยถูกหวยรวยเบอร์ได้จับเงินแสนเงินล้านกันสุขทุกคน ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงห่างไกลโรคภัยไข้เจ็บกันสุขทุกคนนะครับเนาะคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้า เฮงๆรวยๆกันสุขทุกคนเด้อครับหมานๆเนาะครับท่านผู้ชมเนาะพ่อได้มีเงินซื้อกินฉลองปีใหม่ กับลูกกับหลานกับพี่กับน้อง เอา ไปครับไป เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
ไผล่ะไผล่ะขับรถ
พุ่นมาครบทีมงานแล้วครับพุ่น แม่ไพ่ก็มาแล้วพุ่น
บ่
มันสิออกรถ บัดนี้ก็สิข่อยสิบ่กล้าไปค้ำให้มันมันก็เว้าน่าเกลียด